โอเคโอเค เกมกาวประจำปี
เลย
easy เกม
เกมกาวประจำปี
ใช่มันคือเกมกาวเว้ย
กาวเยี่ยงไร
ดูมันเล่นเล่นอะไรกาวกันที่บ่ายเลย
แล้วดูดิ เอาแฟดอัดหน้าอย่างเงี้ย
เอือ
ตายดีกว่าไหม
แตก เริ่มมาก็แตกละ นี่เดี๋ยวมา
ตายดีกว่าไหม
โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับยูมิสมี่แล้วก็
ถ้าจะเข้าข้างหลังอย่างอีกยิงให้ตายเลยไม่ดีกว่าเลย
ฟิกกับไอ้ จำชื่อช่องมันไม่ได้ช่างแม่งเถอะมันปิดมาอยู่ไม่รู้ อันนี้ก็จะมาอยู่กับ
เขาทำตัวดีเดินเดินมาวางระเบิดเร็ว
โปรเจกต์ ไอ้ คนเกรียนเซิร์ฟ Counter Blox นะจ๊ะ ไปไม่ต้องอธิบายเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
บอกมาอย่างนั้นเราอย่าบอกนะว่าเอาของดีมา
ได้แล้วของดีมาแล้ว ตัวแตกแตก
โลกดีโอ้โห คือเนี่ยแหละ15ยิงไม่ได้เหรอ
มันยืนเอ๋ยอยู่ในตึกอะ
โอ้ย
เมื่อกี้หลุดไปหน่อยมา
อ๋อวางระเบิดเสร็จแล้วพร้อมจะพีชีพเลยใช่ไหม
เออ
พอจะพีนัดเดียวโอ้ หาย หายทั้งหมู่บ้าน
เฮ้ยเราต้องไปหามัน เริฟ <laughs> เริฟยู ถ้ามันเป็นคนไทยแล้วมันเจอคลิปข้าวใส่แบบโอ้โหสาวดุ้น
นะฮะ
nice
ดุนยังไงไม่ดุนโนดุนพิมพ์ไปดิ
ลายกระโหลก skin อากาศแต่ลายไม่โคตรสวยแต่บางที skin แบบโคตรมหาแลมันลายโคตรกาก
อุ้ย ไม่นะ ว่าร่อนแล้วนะ ไปลงมันเล่นมันแล้ว ไอ้เลว
มันจะไหนมันวะ ไหน
สกินโคตรสวยเลย bonus สเกลจระเข้เหรอ
แป๊บหลบสเกล
ข้างหลังเจ้าข้างหลังข้างหลัง
เออข้าเห็นมันแล้วข้าถึงหลบมันอยู่นี่ไงเอือจะตายฮะ
เป็นผู้ทียิงกาดมันเลย
โดดหลบแป๊บ เอือ
กดลงเป็นไงก็ตาย
ตาหน้ามึงเจอกู
เอาวะ แต่ว่าเขาจะวางระเบิดแล้วไม่พร้อมพีชีพนะ คอฟฟี่กำลังเดินมาแล้วนะ
อี เอาเดี๋ยวเอาไอคนนั้นโหดสุดในทีมเราแล้วดูเก็บการยิงเขาด้วย
เอาวะวะ
นั่นมันออม
โดนอ้อมหลังโดนอ้อมหลัง
เออเหมือนรู้อ่ะโอ้โหเปิดปึ้งเปิดแฮกเอาเปิดดูข้างบนแล้วนะ
มันได้ยินเสียงเราพูดงี้ <laughs> มึงโดนโผล่มาอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเอา
ซัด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 เอาตายแก
เอาเกมเลย กาวเมากาว
เราสุดจะทนกับเขาแล้วนะฮะเราจะต้องใช้ AW แล้วแหละเอ้ยไม่ใช่เราต้องใช้ AK แล้วแหละ
ไม่เอาข้าจะเล่นกาวๆมัน
นะฮะ
เราควรเอาปืนที่เราไม่ถนัดไปเล่น
AK ไง AK เล่นไม่ถนัด
ใช่กูไม่ถนัดพวกแนวนี้ ทีมันบอกค่าพิมพ์ hack on ตานั้นไม่สงสัยมันเปิด hack มากแล้วมั้ง
อ๋อเขาอยากเปิดแฮกไปเราเปิดทั้งทีเลยไหม
เนี่ยเล่นไม่เป็นจริงๆ อ้าว <laughs> แฮก
โอเค
แฮก
แฮกแฮก แฮก เหรอ
ไม่เป็นไรข้ามีหลักฐานอยู่ปลอดภัย100%
ไป
จะ
นอยส์
ที ดูข้าทำไมข้าถึงตายอ่ะ
นะ อะไร
ข้าตกจากที่สูงตาย
เออ
ก็แซด
แต่ว่านะ รวม
Intro of Dodge ไอ้ Can rape you alone
รู้หน่อยว่ามันรักเจ้าขนาดไหน
เอือหัวแตกมันเอา W ยิงหัวข้า
รักจนโดนปืนอะไรไม่รู้เข้าหัวไปสอง
เฮ้ยข้ายิงมันไม่โดนเลยเว้ย W ข้างหน้ามีตัวนึง ล่วงมาเลย
อุ้ย
สวยแพ้ตอนนี้ไม่เป็นไรกาวไว้ก่อน
มันคือสิ่งที่เรียกว่าอาถรรพ์การเติมกระสุนอีกแล้วสินะ
จำไว้นะจ๊ะยิงกับใครอย่าเติมกระสุนจุ๊บ
เมื่อกี้ที่กระสุนหมดอะมึงจะให้ทำไงล่ะ
โคตรแสแต่กระสุนหมด
กระสุนหมดกลางทางอะมันเป็นโคตรโคตรอาถรรพ์
โอเคไม่ไปจุดเดิมแล้วเราควรแบบเปลี่ยน
คือมันเป็นอาถรรพ์มากๆเลยเว้ย เล่นปืนกลมังตะในจะเพิ่งเล่นเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
สไนเราเล่นเยอะแล้วเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
แล้ว
เบื่อแล้วเราเบื่อสไนแล้ว แหมวิ่งผ่านเป็นอะไรเอือหัวแตกเองซะงั้นหาย
มีคนตัวระเบิด
ไม่น่าไปนั่งอยู่ตรงนั้นเลยหัวโผล่
เว้ยเว้ยยิเก้
หัวแตก เฮ้ยลูฟี่มันเปิดก๊อตแล้ววะ
หัว ตัวระเบิด
ลูฟี่มันเปิดก๊อตโปรดวะ
ทำไมลูฟี่มันเปิด auto click
เอาจะตายมึงตกตายมึงเดี๋ยวระเบิดอะไรเนี่ย
ลูฟี่เปิด auto click กับมันนะ
เปิดมาโคเปิดมาโคกันเปิดมาโคกันมาเรามีมาโคกันนะคู่เปิดแม่ง
เขาเล่นมาโคคำนี้
<laughs> เกมนี้เน้นกล่าวไม่ได้เน้นวินอะไรหรือ
เกมนี้เขาเล่น auto click
ไอ้ตัวคลิกที่ทำปกคลิปป่ะแค่ตัด
ไม่ต้องทำแค่นั้นแค่ลงจบ
<laughs> แต่ข้าไปวาดปกไปก่อนเดี๋ยวค่อยลง ดูไปนะคลิปนี้บันทึกไว้นานไปแล้วมันจะวาดเสร็จตอนนู้นเนี่ยเราทำปกใหม่เสร็จนู่นเนี่ย
ตอนนั้นเลยนะฮะ
แล้วพวกคนแล้วก็ปกใหม่สิทำมัดคอเสร็จอะ
เราต้องไปหาปืนอะไรหน้าตาดีๆไว้เล่นเลย
เนี่ยปืนในค่า skin ค่าหายไปไหนวะ
นะ
ปืนเนี่ยปืนที่ข้าถืออยู่เนี่ย skin ค่าหายไปไหนมันมี skin toxic อยู่อันเนี้ย
ไป
ถ้าจะไม่ผิดค่าไปย่อยใช่ปะ
แหม
แตกหนึ่ง ฮะ
อ๋อมีคนตามไง
เห็นได้ไงวะ หัวโผล่เหรอ
ยินโดขนาดนั้น
ข้านั่งนะเมื่อกี้
ก็นั่งไงมันต้องเอาหัวมุดลงไปใต้ดินเลยไม่งั้น
อ๋อเหรอ
มองเห็น
ช่างมันเถอะ ถึงเวลาจริงได้แล้วเลิกเล่นได้แล้ว
เออเลิกเล่นก็ออกเกม Ultimate FC ช่วยคุณได้
ใช่เลิกเล่นต้องออกเกม ไอ้นี่แตกข้าจะรอดูคนแตกนะ
เกม PVP เอาแต่
อะไรอะทำอะไรกันอะผมอีกตัวนึงมา หมดแล้วเหรอ ข้าซัดไป double kill แล้วตรงนี้ ตรงนั้นข้างหน้าตามหมดแล้ว
มันไม่โผล่มาสักมาสักฟักเกอร์มัน ยังไงกูว่าแล้ว
อะไรอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะด้านหลังเลยทีช่วยด้วย
ไหนไหน
ข้างบนอะ
อ๋อเดี๋ยว
Nice ไปไหนละ มัน run away ไปแล้วที โอ้โหมันโวกโจ๊กมาด้านล่างน่าจะดักเลยจ้ะ
โอ้ยวัด
อยู่ประตูหน้าบี ลงไป
ตรงไหน
ขวามือเจ้าเออโดนมาเลยขวามือเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย
โดนลากเข้าหัว
อีเงินไม่มีซื้อ AW
โอ้ไม่เลยเหรอ อี
สเกลแล้วกันนะ
ฟองระเบิดมันสวยๆนะ
อุ้ยยิงติดกำแพงหายแล้ว
เออแล้วเจ้าก็จะโดนมันไล่ฆ่าบิไซเลน
เล่นโยนหน่อย
ทีนี้เราไม่เน้นเอาจริงเอาจังใช่ไหม
เอื้อ เราจะไว้นะจ๊ะอย่าไปยืนหน้ากับอย่าไปยืนซ่ากับหน้า AW
ยี่เล่นเหลือ19ทำไมไม่ยอมยิงหัวเนี่ย มันไม่ล็อกให้โอ้โหไม่ใจเลย กดโปรไม่เล่นแล้ว
ไป เปิดโปรเล่นไหม
ตัวนั้นมันทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันเหรอ
อีคนเล่นบาโค
ใครเล่นมาโหหรือ
ไม่รู้ ลูฟี่ทีมมันเออลูฟี่
Where are you?
โนแวร์อยู่ตายไปซะชิ้นนี้
Where
แล้ว
are you?
เปิดเมาส์เร็วดีกว่าจะได้สู้เขาง่ายๆ
ยังไม่ได้ปรับเมาส์ยังไม่ได้ปรับอะไรสักอย่างดู มันใจกล้าอย่างว่าแม่ก็ไม่ยิงมาเหลาเลย
เอาวิชา
โอ้
ทีมเขามันวิชามุดดินน่ะ
เฮ้ยจุ๊กวีฝั่งนึงก็เราไม่ไอคิว300
เราไม่ไอคิว
คู่ตบปอประธาน
จะมาดักอยู่สองตัว เพื่อนเรามันก็โดนเลย
อุ้ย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 โดนพกยิง
ปลาเปิดควันไปแล้ว
จะปาดลงข้างล่างด้วยนะระเบิด
ไฟด้วยมีไฟด้วยโอ้โหปลาดูปลาดิ
อะไรบ้างวะ ไอ้นั่นอยู่ปะยังอยู่ปะไอ้ลูฟี่เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
ยิงอยู่
เอ้ยมันไม่ใช่ลูฟี่มันคือเซนิสึ
แต่เขาชื่อลูฟี่ไง
มันคือเซนิสึ
อากินสึเลย อากินิสึเลย
อุ้ยเมื่อกี้ยิงโดนศพเอาโดนขามันนี่หว่า จะตายแล้วเหลือ19 AW อ่ะ
วัด
ตรงรถหนึ่งแล้วก็ตรงกลางที่ข้ายิงไปแต่แกสองตัว
ปรับเมาส์แป๊บ
อ้าวเจ้าไปตายเลย
เดินไปงงๆโดนยิงกันเดียวตาย
Fuck ฮะ
จบแล้วทีมเราจบแล้วไม่ต้องเล่นหรอก
เรายังไม่รู้เรื่องว่าจะโดนยิงอ่ะ
พอวะยืนแบ่งกันนะ อุ้ย
แมตช์พอยต์แล้วเว้ย คนที่ไหนเขา
เขาแบบ คนตอนเลย
เล่นปืนอะไรดีแล้วกัน
ตอนนี้เล่นไอเคอะ
ไม่รู้เงินไม่พอซื้อ
ได้แบบจบแบบเร็วๆไงเออ
ทางไหนดี
วัด
นี่
ทีมตำรวจมันโคตรเยอะเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอเคไปเจอ
ที่พูดรู้เรื่องอี ตรงไหนบ้าง
ตรงหน้าประตูหนึ่ง
น้ำตัว
ไอ้ลูฟี่มันนะโดดลงไปยิงเลยโดดลงไปยิงเลย
ลูฟี่อะ
เออตรงหน้าประตูนั่นแหละไอ้ลูฟี่
พักสวนก่อน
ลงมาแล้วลงมาแล้วมันนั่นข้างหน้าเลยข้างหน้ายิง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  หลังอยู่หลัง ยิงลูฟี่ยิงลูฟี่ยิงลูฟี่ เออหนีหนีหนี
ไปละ
โคตรกาว
เลิฟ
พุดเข้าไปทำไมวันนั้นข้างหน้ามีไอ้ข้างหน้ามีหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีแทงจะมีแทงเลย
อาถรรพ์ชักกระสุนใช่ nice
วิ่งไปจับมีแทงอะ
ช็อตไหนเล่นแย่ๆไม่ทางแก้ไม่ยากจ้ะตัดออก
ผมเพี้ยนลูฟี่เขาออกไปแล้ว
เอ้าไมบุ๊กอ่ะเขาไม่อยู่เราสู้ลูฟี่ไม่ได้ไง I love you too <laughs> ก็นึงเดี๋ยวข้าพิมพ์อะไรให้มันก่อน พิมพ์อะไรให้มันดี
จะห่วงโอ้ยฉันมาเลยยังไง
ทีดูข้าที่พิมพ์จะพิมพ์ไปให้มันนะ ตัดอะไรเนี่ยโอ้ ไม่นะมันจะไปแล้วอ่ะ
ลูฟี่เหรอ
อัพเฉลยมันก่อนจะไปแล้ว C O เอ้า
นาซีนี่นาซี
มันบอกแท็บ yeah
โนแท็บลน โอ้โหเมาส์แบบโคตรเร็วตอนนี้ เร็วเกิน
อืม yes
โอ้โหจะตายอยู่แล้วลูฟี่มันจะตายอยู่แล้ว
yeah
ที่มันเยอะกว่าประชากรมันเยอะกว่า โอ้ยนี่แบบโคตรอิสครับ วาร์ปมีคนขอวาร์ปเต็มไปหมดเลย
<laughs> I am the tap
มันบอก I am born no my sword
<laughs> กาวโอเคบาย <laughs> ที่ มันจะไปเราอ่ะ โอ้ยเพื่อนทีเจ้ามาบังข้า
ใช่ไม่ใช่
ใช่จะบังข้าเหรอเนี่ย
เป็นไปหา I am เป็น
โอ้โหอะไร วะเนี่ย
B R คาเชอร์
คาราเจ้าโอเค
อุ้ยอุ้ยอาถรรพ์กระสุนนี่ก็
โอ้ด้านหลังมี
ไม่ดูข้างหลัง
สวย
อ้าว รอเฉย
รอ
เราวิ่งไปอายเราบวนนมมาสวดแล้วก็โต้มแต่มันเลย
โอเคเกมนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะจ๊ะผม เก็บไปจบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมกลับมา คลิปอาจจะเป็นอีกเดือนนี่แหละผมจะมาคลิปนึงโอเคบาย